หลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจฉุดกระชากปิดตาปิดหน้าปิดปากป้าวันทนาอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับแถมแจ้งข้อกล่าวหานะครับสามข้อกล่าวหาแค่ต้องการออกไปแสดงสิทธิ์ตะโกนเรียกร้องต่อต้านพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ไปไม่กี่คนอ่ะนะและอายุหกสิบกว่าปีตำรวจต้องทำกันถึงขนาดนั้นเลยหรือนะครับปรากฏว่ามันมีคนแชร์ภาพนี้ออกมาเยอะมากคุณผู้ชมครับภาพป้ายหาเสียงของพลเอกประยุทธ์ นะอันนี้จากอะไรเนี่ยกรรมกรข่าวนะของคุณสรยุทธ์นะ นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะเป็นป้ายหาเสียงอันนี้นะครับนะมันกลับมันกลับซ้ายกลับขวาหน่อยนะครับเออมันก็ทำให้รู้สึกอะไรบางอย่างนะแกบอกว่ารื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนและที่เป็นอุปสรรคการทำกิน รื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนเอาท่อนเนี้ย ภาพที่คุณป้าคนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีโดนตำรวจทำถึงขนาดนั้นเนี่ย ต้องตีความก่อนนะว่าจัดว่าเป็นการรังแกประชาชนหรือเปล่าคือเราต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าแสดงว่าไม่ว่าม็อบไหนนะอีกหน่อยถ้าจะมีฝั่งที่เชียร์พลเอกประยุทธ์หรือฝั่งที่ไม่เชียร์พลเอกประยุทธ์นะขั้วอำนาจมันสับเปลี่ยนกันเนี่ยแล้วคนคนหนึ่งไปตะโกนเอ้ยออกไปไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็โดนตำรวจล็อกหิ้วปิดปากปิดตาเอาล่มกลาง ไม่ให้สื่อถ่ายรูปเนี่ยแบบนี้เรียกรังแกไหม เกินกว่าเหตุหรือไม่ แล้วพลเอกประยุทธ์บอกจะรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนและเป็นที่เป็นอุปสรรคกับการทำมาหากิน ชาวเน็ตเขาเอารูปนี้มาแชร์กันเยอะเนี่ยเขาถามว่ามันย้อนแย้งหรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยนะป้าวันทนาเนี่ยถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลยนะครับ การดำเนินคดีก็คือใช้กฎหมายมาดำเนินคดีกับประชาชนแบบนี้เรียกว่าใช้กฎหมายรังแกประชาชนหรือเปล่า มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหม นอกเหนือจากจะโดนทำขนาดนั้นแล้วนะยังโดนแจ้งข้อกล่าวหานะก็คือ เอ่อ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน ส่งเสียงดังก็โดนส่งเสียงอื้ออึงเห็นไหมกฎหมายแบบนี้เห็นไหม ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ต้องวางเงินประกันหมื่นหนึ่งนะแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะบุกกองปราบไปแจ้งจับเจ้าหน้าที่ชุดนี้ด้วยก็จะลากมาดำเนินคดีขึ้นโรงขึ้นศาลไปด้วยกันดูซิว่ามันจะไปจบลงแบบไหนเพื่อสร้างบรรทัดฐานให้กับประเทศไทยของเรานะ แล้ว ประกอบกับคุณชูวิทย์ก็ออกมาโพสต์บอกว่านี่มันปิดปากประชาชนแล้วนะ ถ้าปิดปากประชาชนแบบนี้มันเป็นวิสัยของเผด็จการ เผด็จการมันชอบแบบนี้นะวิสัยของเผด็จการ แล้ว บอกพลเอกประยุทธ์นะเป็นนักการเมืองไม่ใช่ฟังแต่คนอวยคนอวยคนชื่นชมคนเลียอยู่รายล้อมเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นพวกเผด็จการเนี่ยนะครับเขานิยมกันนะเสียงเห็นต่างก็ต้องฟังสิหัดฟังส่วนจะทำอะไรจะตอบโต้จะอะไรยังไงขนาดไหนก็ว่ากันไปแต่เบื้องต้นนักประชาธิปไตยต้องฟังก่อนนะครับไม่ว่าท่านจะชอบหรือชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ไม่งั้นก็จะแต่ภาพแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ที่ลาดลีเมื่อวาน นะเห็นไหม มีคนไปต้อนรับไม่รู้ล่ะว่ามากันยังไงนะครับก็จะชอบแบบเนี้ย นะ นะ หรือข้าราชการไปต้อนรับนะก็ทำมือลูบหัวใจ I love you เห็นไหมครับ เราเราจะเป็นประเทศแบบนี้คือเราไม่ได้ว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศต้องรับฟังสองฝ่ายไม่ใช่พอมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณออกมาคัดค้านคุณออกมาแสดงสิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตยถล่มเลยจับเลยหิ้วเลย เอาล่มกลางเลยนะ จริงๆวันก่อนก็มีพรรคก้าวไกลใช่ไหมมีคนไปสามสี่คนนี่ขนาดป้าเขาอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ นะป้าเขาอ่านหนังสือไม่ออกเลยนะนั่นน่ะอันนั้นนี่หนักเลยนะ คือมันส่อว่ายังไงไม่รู้ว่าอ่านหนังสือไม่ออกมาถือป้ายแล้วรู้ไหมว่าป้ายของตัวเองเขียนว่าอะไรนะ ปรากฏว่าช่อก็คุณช่อเขาก็ไปหาแล้วก็ถามนี่เป็นยังไงอ๋ออย่างนั้นเหรออ๋อถ่ายคลิปไปโอเคโอเค มวลชนของ ก้าวไกลดูเหมือนจะไม่พอใจซะด้วยซ้ำไปช่อก็กันออกนะอย่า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 ถามกันได้คุยกันได้ เห็นไหมฮะมันก็เป็นภาพที่แตกต่างกัน นะสองเหตุการณ์เนี่ยนะมันถึงขนาดต้องอย่างนี้เหรือมันมันต้องอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหม ประเทศไทยเนี่ย นะหรือโลกใบนี้มันต้องอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับมันถึงจะ มันถึงจะไปต่อได้มันถึงจะเรียกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาชูวิทย์บอกว่านักประชาธิปไตยวิสัยเนี่ยต้องฟังให้ได้อยู่ให้ได้ทั้งสองฝั่ง นะไม่งั้นมันก็จะเป็นวิถีของเผด็จการปิดปากประชาชน จะเอาแต่คนอวย คนนิยมชมชอบเท่านั้น มันต้องเป็นอย่างนั้นเหรอครับคุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ